อืม ขอกินชิ้นหนึ่ง ได้ป่ะ
จอห์น
มา
จอห์น จอห์นอย่า
เร็วๆขอกินชิ้นหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว ขอกินบ้าง เรื่องอย่างงกอ่ะเดี๋ยวแม่พา อ่า เสียลมณ์ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรมันอยู่ข้างนี้นี่ติดอยู่ตรงนี้เลย ขนมมันอยู่เข้าไปข้างในแล้ว ก็ดูมันดิ ต้องขอกินชิ้นหนึ่ง เดียว ทำน้ำตาลไง
ไม่ค่อยห่วงเลย
ได้ไหม
รักพ่อมาก
เร็ว
สตาร์ทรถเลย เร็วเข้ารีบวิ่งหนีเร็ว
มา
หากุญแจไม่เจอ
คืออะไรหากุญแจไม่เจอ
พามา
หากุญแจไม่เจอไง
เร็วสิเร็วสิ
ไม่พาซื้อขนมแล้วด้วย
โอเคยังรออะไรอยู่อีกล่ะ
ไม่ต้องกิน นะ
กุญแจรถหาย
จอห์นสตาร์ทเครื่องยนต์ อะไรนะ
เอ๊ะ
เธอทำได้สตาร์ทรถเลย
ไปซื้อซื้อเคฟ เออซื้อเคฟเปล่า
สิวะ สตาร์ทเร็วเข้า
เสียลมกับมัน
ปล่อยปล่อยให้มันกินไปก่อน
สวยแล้วเร็วๆเข้าสตาร์ทเร็วมันมาแล้ว
ควายหิวข้าวอ่ะพี่เจ
เร็วสตาร์ทเร็วเข้ารีบใช้พลังวิเศษเร็วเข้าไม่งั้นเราตายแน่
ควายหิวข้าวอ่ะ
ตายโหงแล้วสิ
มา กินมั่งชิ้นนึง
จอห์น รีบไป
ก็ดูมัน
มาคอมและใช้นี่แกมาคอมยังไง
กินคนเดียวเลยงั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปว่าพ่อของผมเขา
มากินบ้างดิ
เขาช่วยพวกเรา เขาคิดจะพาเรามารวมกัน
ดูงี้มาพาไปซื้อดีกว่า
แต่จะต้องหาคนที่เหลือ ผนึกกำลังกันก่อน
อุ้ยกินน่าอร่อยมากอ่ะ แบบเหมือนอร่อยอ่ะเหมือนถูกปากอ่ะ
หิวข้าวอ่ะมันดูมันพากิน มาเร็วๆขอขอกินชิ้น
คุณไม่ช่วยผมคงไม่ไหว
แล้วแต่ไม่พาไปซื้อหนมแล้วเอาดิ เออปล่อยมัน
ไป
ปล่อยมัน
ทำได้
ปล่อยมัน เรื่อง
จะกินให้ได้ใช่ไหมแก
สามารถทำอะไรได้บ้าง
แปดเลยเลียมันมันเลีย ไปเช็ดโน่นเช็ดผ้า โน่น